สวัสดีค่ะอยู่ช่องขวัญ Channel ในรายการขวัญ MV วันนี้นะคะพี่ขวัญนะคะจะมา react MV เพลงจากกันไปง่ายๆนะของแม่พิมรี่พายนะคะนั่นเองนะคะก็เป็นเพลง cover ของแม่นะคะก็ แม่ก็ปล่อยเพลงอย่านะคะอย่านะคะมาแล้วนะคะก็อันนี้จะเป็นเพลง cover ของแม่นะคะก็มาฟังกันนะคะว่าจะ ปังขนาดไหนก็ปังอยู่แหละติดอันดับหนึ่งอ่ะเอาสิ มาแรงอันดับหนึ่งนะคะ7 ล้านวิวแล้วจ้า วิจะ8 ล้านแล้ว เราลงก็น่าจะ8 ล้านพอดีนะคะ ไปชมคลิป react กันเลยจ้ะว่าจะ ปังขนาดไหนเห็นจากตัวปกก็อุ้ยลงทุนอยู่นะแม่ ไปจ้า อุ้ยนิว น่ารักมาก
รถมาเสียหน้าเอาแรงอย่างในละคร
เอ๊ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเพลง จากกันไปง่ายๆนะคะของ แม่พิมรี่พายนะคะก็เป็นเพลงที่แม่มา cover นะคะอุ้ยเป็นเพลงของเวียดนาม คือแบบว่า แม่มา cover คือปังมากคือปังสุดคือแบบเต็มร้อยเอาไป100เลยค่ะแม่ค่ะ ทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมแม่คือเป๊ะรส หมดคำสิว่าเอาไปเลยค่ะ ราชินีอันดับหนึ่งเลยนะคะตอนนี้อยู่ ติดเทรนอันดับหนึ่งใน YouTube นะคะก็ ไปฟังเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะสำหรับเพลงนี้พี่ขวัญก็เพิ่งฟังเหมือนกันก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ปังจริงๆนะคะเดี๋ยวจะให้พี่นิวสีเอามา cover นะคะถ้าใครอยากให้พี่นิวสี cover กดไว้ด้านล่างคิดถึงขวัญไหมถ้าคิดถึงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมารักแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินไปจากไป
เธอเดินจากกันไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
ไปกับใครที่ไม่ มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอ